Welcome back to my YouTube Channel Mobile Review Pro และวันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่หลายคนตั้งตารอที่สุดในช่วงปลายปี นั่นก็คือ OPPO เค สิบสาม Turbo ห้า จี โทรศัพท์ที่มาแรงทั้งในด้านประสิทธิภาพ การออกแบบและความคุ้มค่าจนกลายเป็นหนึ่งในมือถือที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตลาดตอนนี้ OPPO เค สิบสาม Turbo ห้า จี มาพร้อมดีไซน์ที่หรูหราและเรียบง่าย ฝาหลังสะท้อนแสงแบบเกรเดียนที่ดูพรีเมียมสุดๆ ตัวเครื่องบางเฉียบและเบาให้ความรู้สึกจับถนัดมือวัสดุที่ใช้เป็นแบบผสมระหว่างกระจกและอลูมิเนียม ซึ่งให้สัมผัสที่แข็งแรงและหรูหรามากขึ้น ในเรื่องของหน้าจอ OPPO เค สิบสาม Turbo ห้า จี มาพร้อมจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี บวกและ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ภาพที่ลื่นไหล สีสดคมชัดดูหนังหรือเล่นเกมก็เต็มอารมณ์ เสียงลำโพงสเตอริโอก็จัดเต็มมีระบบ Dolby Atmos ที่เพิ่มมิติของเสียงให้สมจริงยิ่งขึ้น ในส่วนของประสิทธิภาพรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ที่รองรับเครือข่าย ห้า จี อย่างเต็มรูปแบบมาพร้อมแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์และความจุภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ทำให้ไม่ว่าจะเล่นเกมแรงๆอย่าง พี ยู บี จี Genshin Impact หรือดูวิดีโอ สี่ เค ก็ไม่มีสะดุดระบบระบายความร้อนก็ทำได้ดีมาก ตัวเครื่องไม่ร้อนง่ายแม้ใช้งานต่อเนื่อง กล้องของ OPPO เค สิบสาม Turbo ห้า จี ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ กล้องหลังหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลพร้อมเลนส์ ultra wide และ macro ที่ให้ภาพคมชัดในทุกสถานการณ์ถ่ายกลางวันก็สีสดสวยถ่ายกลางคืนก็มีโหมด Night Mode ที่จัดการแสงได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลก็เหมาะกับสายเซลฟี่แบบสุดๆ มีโหมด เอ ไอ Beauty ที่ช่วยปรับผิวให้เนียนสวยเป็นธรรมชาติ เรื่องของแบตเตอรี่ก็ไม่แพ้กันมาพร้อมความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงรองรับชาร์จไว SuperVOOC แปดสิบ ดับเบิลยู ซึ่งสามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบ นาทีใครที่ใช้มือถือทั้งวันจะต้องชอบมาก เพราะใช้งานได้ยาวๆ โดยไม่ต้องกลัวแบตหมดกลางทาง ด้านซอฟต์แวร์ OPPO เค สิบสาม Turbo ห้า จี ใช้ระบบปฏิบัติการ ColorOS สิบห้า ที่พัฒนามาจาก Android สิบสี่ ทำงานลื่นไหล มีฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาย เช่น Smart Sidebar Flex Drop และระบบจัดการพลังงานอัตโนมัติ รวมถึงระบบความปลอดภัยแบบครบครัน ทั้งสแกนนิ้วใต้จอและสแกนใบหน้า สิ่งที่หลายคนพูดถึงคือราคาที่คุ้มเกินคาด เพราะ OPPO ตั้งใจให้รุ่นนี้เป็น Performance Flagship Killer ในราคาที่จับต้องได้จ่ายน้อยแต่ได้สเปคแรงเทียบรุ่นเรือธง นี่แหละคือจุดที่ทำให้ เค สิบสาม Turbo ห้า จี โดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาดตอนนี้ โดยรวมแล้ว OPPO เค สิบสาม Turbo ห้า จี ถือเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความเร็วกล้องและแบตเตอรี่เหมาะกับทั้งสายเกมสายถ่ายรูป และคนที่ต้องการมือถือที่ดูหรูแต่ราคาไม่แรง เป็นอีกรุ่นที่บอกเลยว่า ซื้อแล้วไม่มีผิดหวัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mobile Review Pro ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวมือถือใหม่ๆก่อนใครแล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ